ประวัติพระครูกรุณาวิหารี หรือว่าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลวงปู่เผือกเกิดที่บ้านคลองสำโรง ตำบลบางพลี อำเภอบางพลี สมุทรปราการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบสอง ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปีมะเส็ง บิดาชื่อทองสุข มารดาชื่อไข่ นามสกุลขุมสุขทอง มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน ท่านเองนั้นเป็นบุตรคนที่ห้า ด้วยพื้นฐานของทางบ้านเป็นครอบครัวเกษตรกรรม ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านจึงมีชีวิตความเป็นอยู่เหมือนเด็กท้องไร่ท้องนาทั่วไป โดยช่วยเหลืองานทางบ้านเล็กๆน้อยๆตามประสาเด็ก ท่านอายุได้ประมาณ สิบสาม ปี บิดาได้นำไปฝากกับท่านอาจารย์อิ่ม อินทสาโร เจ้าวาดวัดข้างหนองกิ่งไม้ หรือว่าวัดกิ่งแก้วเพื่อเรียนหนังสือ ด้วยการเล่าเรียนสมัยก่อนวัดเป็นสถานที่สำคัญให้ความรู้และอบรมบ่มนิสัย โดยพระภิกษุจะทำหน้าที่ดังกล่าว จนอายุ สิบห้า ปีมีความรู้พอจะอ่านออกเขียนได้ จึงกลับมาช่วยงานบ้าน อายุได้ สิบแปด ปีถูกเกณฑ์ทหารเข้าเป็นทหารเรือ กองประจำการ รับราชการทหารเรืออยู่ สอง ปี ครบกำหนดปลดประจำการได้กลับมาช่วยงานบ้านดังเดิม ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ ได้เข้าพิธีอุปสมบทตามประเพณีณพัทธสีมาวัดกิ่งแก้ว โดยมีหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อิ่มอินทสาโร วัดกิ่งแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้ฉายาว่าปัญญาธโร หลังการอุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่วัดกิ่งแก้ว อยู่กับพระอาจารย์อิ่ม ท่านเอาใจใส่ในการศึกษาพระธรรมวินัย ตลอดจนบาลีและอักขระขอม ด้วยความอุตสาหะของท่านทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้แตกฉานในเวลาอันรวดเร็ว เป็นที่รักใคร่ของครูอาจารย์ผู้สอน ต่อมาท่านก็เริ่มฝึกฝนการวิปัสสนากรรมฐาน และรุดหน้าไปด้วยดีจนเป็นที่พอใจวางใจของท่านอาจารย์อิ่ม มอบหมายงานต่างๆภายในวัดให้ท่านดูแลแทน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ท่านอาจารย์อิ่มอินทสาโรได้ถึงแก่การมรณภาพ ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันทำหนังสือร้องขอต่อศาสนา ให้แต่งตั้งหลวงปู่เผือกเป็นเจ้าวาดสืบต่อมา และได้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์วัดเป็นการใหญ่ ในระยะแรกๆนั้น มีชาวบ้านมาช่วยงานไม่มากนัก ต่อมาเพิ่มพูนทวีคูณมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ญาติโยมหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ มาช่วยงานด้วยความรักความศรัทธาที่มีต่อท่าน ถาวรวัตถุต่างๆที่ท่านได้สร้างไว้นั้น มีอยู่อย่างมากมาย เช่นการสร้างอุโบสถ พระพุทธชินราชจำลองขนาดหน้าตักห้าศอก ซึ่งประดิษฐานในอุโบสถ วิหาร ศาลาการประเรียน มณฑป โรงเรียนพระปริยัติธรรม เพื่อให้เป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนของกุลบุตรกุลธิดาในย่านนั้น สมณศักดิ์ปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง อายุ สามสิบเอ็ด ปี พรรษา เก้า ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดกิ่งแก้วปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม อายุ สามสิบสอง พรรษา สิบ แต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลราชาเทวะ ปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก อายุ สามสิบห้า พรรษา สิบสาม แต่งตั้งเป็นพระสมุในฐานานุกรม พระครูสุนทรสมุทรจ้อยวัดกลางวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการและในปีนี้เอง ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ อายุ เจ็ดสิบ ปี พรรษา สี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูกรุณาวิหารี ปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อายุ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา ห้าสิบหก แต่งตั้งเป็นกรรมการสงฆ์องค์การสาธารณูปการในอำเภอบางพลีสมุทรปราการ ล่วงถึงปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านได้เริ่มมีอาการอาพาธเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ บางครั้งถึงกับปัสสาวะไม่ออก ยังความทุกข์ทรมานแก่ท่านเป็นอย่างมาก ลูกศิษย์ต่างพยายามเยียวยารักษาจนสุดความสามารถ แต่อาการไม่ทุเลาลง จึงนำส่งเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์ แพทย์ได้ตรวจและพบว่าท่านเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ และได้ทำการผ่าตัด จนอาการทุเลาลงและหายเป็นปกติ ใช้เวลารักษาตัวอยู่ประมาณ เจ็ด เดือนเศษ ภายหลังเมื่อท่านกลับมาอยู่วัด ท่านยังคงประกอบกิจต่างๆอยู่ เช่นเดิม ใครเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยาก เมื่อมาหาท่านท่านก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงไร ท่านก็ไม่เคยปริปากบอกใคร ประมาณ สี่ถึงห้า ปีหลังจากการผ่าตัด อาการอาพาธเริ่มปรากฏและทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มีแต่ทรุดกับทรุด แม้ศิษย์จะช่วยกันรักษาแล้ว แต่ก็ไม่ทุเลาลง ล่วงถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง เวลาประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า น หลวงปู่เผือกถึงแก่กาลมรณภาพ รวมสิริอายุ แปดสิบเก้า ปี เจ็ด เดือน สิบเจ็ด วัน หกสิบเก้า พรรษา